พยาบาลจงพามาชมวอร์ดโควิดในออสเตรเลีย วันนี้ก็หัวยุ่งเหยิงนะคะ เข้ามาช่วยงานในวอร์ดโควิดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนไข้เยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับตอนเดือน ธันวาปีที่แล้วนะคะ แต่เป็นพยาบาลตอนนี้ในออสเตรเลียก็ เราก็ช่วยๆกันไม่ว่าเขาจะย้ายเราไปอยู่วอร์ดไหน เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของกันและกันเราก็ยินดีทำนะคะ วันนี้เพื่อนแม่จงก็ฟิลิปปินส์นะคะ พยาบาลฟิลิปปินส์ก็อยู่ในวอร์ดพร้อมหน้าพร้อมตา เราก็จะแบ่งเป็นโซนนะคะ เป็นโซนที่ เราเรียกว่าโซนห้ามเข้า เดี๋ยวแม่จงถ่ายให้ดูนิดหน่อยแต่เห็นชื่อวอร์ดชื่ออะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ก็เงียบค่ะ คนไข้ก็อยู่ในห้องวันแม่ก็มี ลูกหลานมาเยี่ยมกัน ถามว่าวอร์ดโควิดในช่วงวันแม่เป็นยังไงก็ เงียบเลยค่ะ เงียบเพราะว่า เขาก็จะอนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมได้สองท่านนะคะ สองท่านก็เข้าไปอยู่ในห้องเพราะจะเป็นห้องส่วนตัวซึ่งมีขนาดใหญ่มาก อันนี้เราก็เก็บไว้ที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อความปลอดภัยแม่จง หันไปดูว่า มี การเรียกอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ติดเรียกแม่จงแม่จงก็พยาบาลจงกับแม่จงก็คนเดียวกันนะคะ คนเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศว่าวันแม่ในช่วงของ โควิดที่ลดลงบ้างนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้ ตอนนี้ก็เวลาเกือบ จะสามทุ่มแล้วนะคะ สามทุ่ม อ่ะ มาดูบรรยากาศในวอร์ดโควิดกันนะคะ เป็นโซนแดงๆเลยนะคะ ไม่ให้คนเข้าไปในช่วงนั้นพยาบาลก็ จะมีหนึ่งคนที่อยู่ในโซนแดงตรงนั้น ส่วนแม่จงนี้ก็จะอยู่ในโซนที่เรียกว่าสะอาด ก็จะคอยยื่นสิ่งของให้กับพยาบาลที่ ดูแล คนไข้ที่ติดโควิดอยู่ตรงนั้นนะคะ ในวอร์ดก็มีไม่เยอะตอนนี้ค่ะ มีอยู่สิบแปดคนเท่านั้น ห้องเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้นะคะ มีไม่มากค่ะ มีนิดหน่อย อุปกรณ์พวกนี้เราจะใช้เกี่ยวกับระบบหายใจทั้งหมด ตรงนี้ก็เงียบ วอร์ดนี้จะเป็นวอร์ดใหม่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณสี่ปีนะคะ เป็นได้งบของรัฐบาลมา เราก็ดูบรรยากาศนะคะ ก็เป็นเครื่องนะคะ เครื่องช่วยที่เวลาที่คนไข้หายใจไม่ออก เราก็จะเก็บทันสมัยมากค่ะ เตรียมพร้อม นี่เครื่อง ไบแพป นะคะ ออกซิเจน เครื่องทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย บรรยากาศแบบคร่าวๆถ่ายมากไม่ได้นะคะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่าย ก่อนยกคนคงคนไข้ อันนี้ก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง ให้โควิดก็ไม่ค่อยเยอะ เราก็ปิดห้องนี้นะคะ ปกติจะเป็นเตียง รวมสี่เตียง เราก็ดัดแปลงให้เป็นเตียงโควิด อันนี้คนไข้ไม่เยอะ เราก็เก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนตรงนี้นะคะ เงียบค่ะ คนไข้นอนมาแล้ว ให้ดูได้นิดหน่อยนะคะ คลิปสั้นๆ นี่ก็คือบรรยากาศในวอร์ดโควิด ห้องเครื่องทำน้ำแข็ง ห้องทำกาแฟกาแฟนะคะ ตู้เย็นดูไม่ค่อยจะเห็น ก็ไว้บริการให้กับ ผู้มาเยี่ยมและคนไข้อยู่ในนี้ทั้งหมด ออฟฟิศก็ปิดค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ปิดหมดไม่เปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นเจลนะคะ เจลที่เราใส่กล่องแล้วเราก็แขวนไว้ตามผนังทั่วไปให้ทุกคนใช้ที่เราจะ ทำความสะอาดมือของเราทุกครั้งทุกที่ที่เราไป อันนี้ก็เป็นเครื่อง ตู้ที่เราเก็บยาคอมพิวเตอร์ให้พยาบาลใช้อุปกรณ์ที่จะวัดความดงความดัน เรามีทุกมุมนะคะ เราจะเก็บไว้ทุกมุม ก็เป็นบรรยากาศแบบ เรียบๆง่ายๆ ถ่ายมากไม่ได้นะคะ มันเป็นความลับ เป็นสิ่งที่เอาออกมาเผยแพร่ไม่ได้ แต่อันนี้ไม่ได้เจอผู้คน ไม่เห็นชื่อโรงพยาบาล ไม่เห็นชื่อวอร์ด ไม่เห็นพนักงาน ก็เอามาให้ชมกันได้แค่นิดหน่อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามพยาบาลจงในออสเตรเลียด้วย อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อย ตอนนี้แม่จงพักอยู่นะคะ อ่ะ พยาบาลจงพักอยู่ ยังไงก็กด subscribe ด้วย